โอ้คณิตเรียบร้อยครับติดก็ติด โอ้ โอ้โหช่อนใหญ่ครับ ลมแรงด้วยโอ้
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้พามาลุยปักเบ็ดอีกแล้วครับ หมายเก่าหมายเนี่ยครับหมายสวยๆเนี่ย วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลุงเนตรลองออกมาปักเบ็ดดู ลุงเนตรใช้เหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับกับเบ็ดยี่สิบหลังไปครับปักเบ็ดกับลุงเนตร ฝนลงเม็ดอีกแล้วครับฝนจะตกอีกแล้ว น้ำขึ้นเยอะเลยครับวันนี้ น้ำขุ่นเลย จะได้ปลาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝนก็จะตกอีกแล้วลงเม็ดมาอีกแล้ว ท้องฟ้าเป็นน้ำแล้วครับ โอ้ปลา ข้าวโพดสูงแล้วครับ ฝนตกอีกแล้วครับ จะปักเบ็ดทันหรือเปล่า ทั้งลมทั้งฝนเลยครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปอยู่ข้างนาก่อน อยู่ข้างนาหรือว่าอยู่ตูบ ไม่ไหวแล้วครับฝนตกลมแรงด้วยโอ้ ลมแรงมาก ไปอยู่ข้างนาก่อนครับ ฝนตก ฝนตกครับฝนตก ปักเบ็ดยังไม่เสร็จเลย ลุงเนี่ยเอาเบ็ดวางไว้ข้างนอกนะครับ เปียกหมดเลยโชคดีที่มีตูบของลุงพ่นนะครับไม่งั้นก็ไม่มีที่อยู่อะ ตกทุกวันฝนบ้านลุงเนตรเปียกหมดครับ หนาวอีกแล้วแบบนี้ มันต้องแก้หนาว บึก ให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับไม่มีอะไรล้างคอเลย จะที่จะทางกินผู้แงนด้วยกันเด้อมาปักเบ็ดขอให้ได้ปลาหลายโตหน่อยขอให้ฝนยั่งเร็วๆจะได้ปักเบ็ดเอ้าโบกใหญ่ๆบ่มีอย่างล่างคอ จะที่เสร็จลุงเนตรครับ ยอกสักโบกแก้หนาว ลุงเนตรไม่สนับสนุนนะครับลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปเรื่องผู้แงนเนี่ยใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินบังคับกันไม่ได้ครับวิถีชนบทแบบบ้านลุงเนตรก็แบบนี้ครับมาครับแก้หนาว ยอกบึก รอฝนหยุดตกครับ หนาว โอ้ยฝนตกแรงเลยครับ จะหยุดหรือเปล่าเนี่ย กำลังปักเบ็ดได้สองหลัง โอ้ยลมแรง ทั้งลมทั้งฝนครับโชคดีไม่มีฟ้าเดี๋ยวลุงเนตรหาอะไรล้างคอหน่อย ลุงเนตรเอากระท้อนมาด้วยครับแต่อยู่ที่รถเครื่องลุงเนตรนู่นน่ะ ฝนก็ตกเดี๋ยวไปเอามาล้างคอหน่อย กระท้อนครับ <laughs> ลุงเนตรเอามาด้วย ล้างคอครับ เดี๋ยวยอกสักสามโบกแก้หนาวครับถ้าฝนไม่หยุดลุงเนตรจะเอาเบ็ดมาปักหมายเนี่ยครับจะตั้งกล้องไว้ในร่มเนี่ยลุงเนตรจะถ่ายให้ดูอยู่ครับ เดี๋ยวยอกสักสามโบกอีกโบกครับบึก ตื่นครับอาย แบบนี้สงสัยจะไม่หยุดตกแน่ หาอยู่หากินแบบลุงเนตรมันก็แบบนี้ครับเจอทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลม <laughs> ชีวิตคนชนบทเราก็แบบนี้ครับฝนคงไม่หยุดตกแน่เดี๋ยวเอาอีกบึกครับแก้หนาวแล้วก็ จะออกไปปักเบ็ดแล้วครับ มาครับยอกบึก สามโบกพอแล้วครับโอ้ยห้อนท้องโยกโยก เดี๋ยวเนตรไปปักเบ็ดครับ ลุงเนตรจะปักให้ดูแค่หลังนี้นะครับ ลุงเนตรปักเบ็ดเสร็จแล้วครับ ลุงเนตรปักฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ปักฝั่งที่หมายสวยๆด้วย พักสักเดี๋ยวครับ สามโบก ห้อนทองโยกๆครับลงถึงไหนร้อนถึงนั่นเลยเดี๋ยวพักสักหน่อยครับ ฝนหายตกค่อยออกไปดูเบ็ด ฝนเริ่มเบาเม็ดแล้วครับพระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วด้วยจะมืดแล้วเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดสักรอบก่อนได้ไม่ได้ก็ไม่รู้อะตอนกลางคืนเขาว่ากันอีกทีก่อนไปยามเบ็ดยอกสบู่ครับแก้หนาว แก้หนาวครับ ว่าจะยอกสามโบก <laughs> มันหนาวครับฝนตกเปียกหมดเลยไปครับเดี๋ยวไปยามเบ็ดด้วยกัน บึก ยามเบ็ดครับ ดูหลังแรกครับ ฝนหยุดตกละ โอ้ไม่กินครับ แต่น้ำขึ้นท่วมเขียดหน่อย ไว้รู้คืนนี้ครับ ดูหลังสองครับ โอ้หลังสองก็ไม่กินครับ โน่น หลังนี้ก็ไม่กิน โอ้ ลุงเนตถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ หลังนี้ก็ไม่กินครับอยู่อย่างเก่า แห้วซะมั้งวันนี้ โอ้คณิตเรียบร้อยครับติดก็ติด โอ้ โอ้โหช่อนใหญ่ครับ ต้องค่อยๆลากครับ ตัวสวยเลย โอ้มันขึ้นมาได้ยังไงครับเนี่ย น้ำแบบนี้ครับ ตัวใหญ่เลย อืม มันมันมันโอ้โห คืนเลยนะเนี่ย พอได้ตำน้ำพริกครับ หมานแล้วครับแต้มแรก ฝนก็หยุดตกละ โอ้เขียดกระโดดออก นึกว่าจะแห้วได้ตัวอยู่ครับ แบบนี้ก็ยังชั่วครับ เบ็ดจมน้ำเลย เอาอีกนะเอาอีกนะ หลังนี้ไม่กินครับ โอ้ นี่ไม่กินครับ เขียดตาย ตัวสวยแล้วครับตัวเมื่อกี้ไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงแต่น้ำมันลึกนะครับเนี่ยน้ำท่วมเยอะเลย ถ้าจะขึ้นมาจากหนองฝั่งทางโน้นนะครับ ลุงเน่ก็จะถ่ายให้ดูบ้างหลังที่ไม่กินก็ไม่ค่อยถ่ายครับ แต่ถือว่าหมาแล้วได้ตัวหนึ่ง พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ นึกว่าจะแห้ว โดนอีกแล้วหลังนี้โดนอีกแล้ว โดนแน่ๆ โอ้โห น่าจะติดนะครับ โอ้ยหลุด ลุงเนี่ยเห็นดิ้นอยู่ครับเมื่อกี้ โอ้ เสียดายครับเขียดตายเลย หลงดีใจ <laughs> นึกว่าติดอีกตัวแล้ว ปักไว้ใหม่ครับ เอาไว้ลุ้นรอบคืนนี้คืนนี้ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกที ทำไมเขาท่าก็เก็บ เอาแค่พอกินเอาละครับในตัวหนึ่งละ โอ้หลังนี้ก็ไม่กินโอ้กิน โอ้มีรอยตีครับ เขียดตายเลย ฝนตกที่ปลากินดีเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เขียดตัวใหญ่หน่อยครับ หลังนี้ก็ไม่กินครับ เดี๋ยวข้าไปดูฝั่งโน้นครับ โอ้หลังนี้ก็ไม่กินครับ นะครับ ที่เบ็ดลุงเนตรปักฝั่งโน้นไม่หมดลุงเนตรมาปักฝั่งนี้ครับ โอ้ ลื่นครับลื่น หลังนี้ก็ไม่กินครับแต่น้ำมันท่วมเขียด โอ้ยเสียงปลาดิ้นครับ ไว้ลุ้นคืนนี้ครับ ลื่นลื่น โอ้หลังสุดท้ายกินครับติดด้วยติดด้วย ลื่นลื่นลื่น ตัวใหญ่ตัวเล็ก โอ้ ตัวสวยเหมือนกันครับ นี่ครับ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ <laughs> ถือว่าหมานแล้วครับ รอบนี้ได้สองแต้ม ตัวใหญ่ตัวตัวเล็กตัว เดี๋ยวไปดูผลงานครับ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ ไว้รู้คืนนี้อีกที เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมายามเบ็ดอีกรอบนึงทำไมเขาท่าเก็บกลับบ้าน จะมืดแล้วครับ โอ้ยลื่น อืมลื่นครับลื่น โอ้ยสองตัวครับ มาดูผลงานลุงเนตร ดูผลงานรอบแรกครับ สองตัว ตัวใหญ่ตัวครับนี่ครับ ตัวสวยเลยพอพอโอ้โอ้โอ้พอได้ตำน้ำพริกครับ นี่ครับ นี่โอ้โอ้ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่ ก็ถือว่าหมานครับ เดี๋ยวรอมันมืดค่อยไปดูเบ็ดอีกรอบครับ ได้ไม่ได้ก็เก็บ
โอ้ซ้ำเบ็ดสั่นเฮ้มันอยู่บ่ตึงแล้วตะฝั่งสูงเฮ้
แม่น่ะ ลุงพ่นกับมาแต่เจ้าละลุงเนตรไม่ได้ถ่ายกันยอกผู้แงนไปหลายโบกแล้วเดี๋ยวลุงเนตรไปดูเบ็ดก่อนลุงพ่นแกกับมาปักเบ็ดเหมือนกันครับมัวแต่คุยกันนะครับ
ไม่อย่างนี้เดี๋ยวแปลไว้นะ
เออเบ็ดลุงพ่น
โอ้อันนี้นี่เขาลักไป เอาตามมาแล้วเขาเปไปฮะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นก๊อกมืดครับ
โอ้ขอจะใหญ่ยังลื่นว่ะปลาตัวตอมยังลื่นไปหน่อย
ลุงเนตรเปลี่ยนเป็นยอกก๊อกมืดครับตัวเอลุงพ่น <laughs> บึก
มันก็เจ๋ง มันก็เนี่ยนึกว่าอยู่ในปนาเนี่ยมันต้องออกบุบับบุบับเนี่ย
ใส่กันมา
บุมบัมบุมบัมอยู่ไหนอ่ะ ตีอยู่ไหนวะน่ะ
บึก เดี๋ยวลุงเนตรไปดูเบ็ดก่อนครับลุงพ่นจะอยู่ตูบนะครับ
เดี๋ยวขันใดขันพุ่นวะ
ไม่กินครับหลังแรกลุงเนตรจะเก็บเลยครับ พรุ่งนี้เช้าลุงเนตรไม่ได้อยู่ ได้สองตัวละลุงพ่นกันมาปักเบ็ดมาสักเกือบมืดเลย แกก็ได้ปลาสองสามตัวแล้วครับ ลุงเนตรขี้เกียจมาดูบ่อย <laughs> ลุงเนตรก็ได้สองตัวอยู่รอบนี้เก็บเลย โอ้หลังที่สองก็ไม่กิน เขียดตายครับปลามันตี ถ้าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นอยู่ครับ แต่ลุงเนตรไม่ได้ออกมาครับมันไกลจากบ้านลุงเนตรเหมือนกันนะครับหมายเนี่ย เก็บเลยครับ นี่ก็ไม่กิน เก็บครับเก็บ จะมาสักตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้รอบสอง โอ้หลังนี้ติดครับ โอ้ โอ้ โอ้โหพัน พันกิ่งไม้หลุดหรือเปล่า อย่าหลุดนะ ตัวสวยโอ้ย ตัวสวยเหมือนกันพอได้ตำน้ำพริกครับเดี๋ยวตกน้ำไม่อวดดีกว่า <laughs> มันพันไม้หนามครับ เกือบหลุดแล้วเนี่ยโอ้โห เอาละครับ ได้แค่นี้ลุงเนตรก็พอใจละ โอ้ยลุงเนตรนั่งยอกผู้แงน กับลุงพ่นไปหลายโบกแล้วครับ มึน แต้มที่สามครับ เก็บเลย ดูมันพันครับเบ็ดลุงเนตร มัวแต่ยอกผู้แงนกับลุงพ่น <laughs> ลุ้นต่อครับ หลังนี้เมื่อตอนหัวค่ำติดครับ ตัวใหญ่เลยโอ้เขียดตายครับ เขียดตายหมด น้ำน่าจะท่วม มันก็ไม่กินครับ อืม โอ้หลังโน้นก็ไม่กิน ดีครับที่ได้ตัว ถือว่าไม่แห้วแล้วครับ โอ้หลังนี้หลุดครับ ตีหลุด ลุงนี่ก็ถ่ายให้ดูบ้างไม่ถ่ายดูบ้างครับ โอ้หลังนี้ตีครับ แต่ไม่ติดเขียดหายแซบ ไปดูฝั่งโน้นครับ โอ้ หลังนี้ ถ้าเบ็ดจมน้ำนะครับ ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้ติดครับติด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  โอ้ตัวสวยนะครับ โอ้พันครับพัน โอ้ดีไม่ตายนะเนี่ย นี่ครับ โอ้เดี๋ยวตำน้ำพริกเลย โอ้สองแต้มแล้วครับรอบสอง ถือว่าไม่แห้วแล้วครับ ตัวสวยเหมือนกัน โอ้ อย่าหลุดนะ อืมหมานครับหมาน ลุ้นต่อครับ ไม่กินครับหลังนี้โอ้ย เหลือหลังเดียวครับหลังสุดท้าย ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับ ไปรุ่นหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายไม่กินครับ ไม่เป็นไร เอาพอแค่ได้กินก็พอแล้วครับ เดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาหาใหม่ ไปสรุปผลงาน กลับบ้าน เดี๋ยวไปคุยกับลุงพลสักหน่อย
ต้องคำเลย
โอ้
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาสรุปผลงาน
ไนสลี่ เดี๋ยวเลยก็กันใหญ่ๆนี่
มาดูผลงานลุงเนตร นี่ครับ
นี่นี่นี่บอกเดียวแล้วน่ะ
โอ้
โอ้ตัวนี้ตุยเนี่ยนั่นมีก็โหเลย
โอ้ โอ้เขียดก็ออกครับสี่ตัวครับสวยๆนี่
โอ้ตัวนั้นเมาให้ตุยดิ
อืมไปเลยเขียดตัวใหญ่ไม่เอาละ แต่สี่ตัวครับ
โอ้
เขียดก็เยอะ
มันสีมันกินมันเรื่องใหญ่กว่ามือมันก็กินได้มั้ง
แม่นะ
สีมันกินนั่นตึงกินอ่ะโอ้ตัวนี้อร่อย
นี่ครับ พอเดี๋ยวตำน้ำพริก
ตัวนี้ตุยดิ
<laughs> เดี๋ยวดูของลุงพลครับลุงพลได้กี่ตัว
อ้าวโต
โอ้ลุงพลได้ห้าตัวนะครับ
สวยๆทั้งนั้น
สวยพอเดี๋ยวตำน้ำพริกเนาะ
พอตำน้ำพริก
ครับผมพลมาดูเบ็ดสองรอบละลุงพลนอนนี่อ่ะ
นอนนี่
ลุงพลจะนอนนี่ครับลุงเนตรจะกลับบ้านก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าลุงเนตรมีธุระครับ
นอนก็นอน
วันนี้ก็ถือว่าหมานครับไม่แห้วแต่สี่ตัวตัวสวยๆเลย ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับลุงพลก็ได้ห้าตัวลุงพลดูเบ็ดสองรอบละลุงเนตรกำลังดูรอบสองแล้วก็เก็บเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าลุงเนตรจะไปธุระครับ ไม่ว่างจริงๆลุงพลนอนนี่ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากเดี๋ยวลุงเนตรกับลุงพลจะบึกสักหน่อยครับ